อ่า
อันนี้ฮะเก๋า ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอดอันนี้ถุงทองโอ้ซาลาเปาลาวานะครับทำไมกินที่ภูเก็ตไม่อร่อยอย่างเงี้ย สวัสดีครับ CEO ข้างทาง EP นี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านฮ้อเจี๊ยะนะครับอยู่ใกล้ๆกับ BTS บางหว่าถนนเพชรเกษมนะครับวันนี้เราพามากินเป็นอาหารจีนไม่ค่อยได้กินอาหารประเภทนี้เท่าไหร่แต่วันนี้เรามาลองกินกันนะอันนี้บักกุเต๋เคยกินครั้งเดียวนานมากแล้วเป็น10 ปีแล้วแล้วก็อันนี้ ชานมร้อนมาเลย แล้วก็พวกติ่มซำครับอร่อยครับไม่หวานลองบักกุเต๋ก่อนเลยใช่ไหม
อ่า
ก็จะมีกระดูกหมูนะบักกุเต๋จะเน้นไปที่กระดูกหมูนะครับ แล้วก็ เห็ดหอม เกากี้ กินแล้วคึกเต้าหู้ หลักๆมันต้องน้ำมันครับเดี๋ยวผมขอชิมก่อน กลมกล่อมครับ พอชิมบักกุเตแล้วอยากกิน กระเพาะปลาเลยกระเพาะปลาเนี่ยของโปรดเลยมาแล้วโอ้ยรสดีครับบักกุเตได้เลย
อ่า
อันนี้ทำสดใหม่ทำนึ่งใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเป็นติ่มซำทางใต้
ร้านนี้เป็นหอเป็นติ่มซำสไตล์ภูเก็ตแต่เราไปภูเก็ตเราก็ไม่กินติ่มซำนะ อันนี้ดีกว่าผมว่าเนี่ย ของโปรดเลยกระเพาะปลาที่พี่กินแล้วรู้สึกว่าอร่อยที่สุดนะอยู่ตรงสวนหลวงอ่อนนุช17แต่กินมาหลายสิบปีแล้วนะแต่อร่อย ไม่ธรรมดาลองแค่2อย่างก็น่าจะก็รู้แล้วว่าอย่างอื่นน่าจะอร่อยของอร่อยข้างทางอ่ะดูไม่ยากหรอกครับถ้าเป็นร้านส้มตำผมเข้าไปผมจะสั่งส้มตำกันเลยถ้าอาหารที่ง่ายที่สุดแล้วเขาทำไม่อร่อยมันก็คือไม่อร่อย
เอาจริงนะพี่บากุเต๋อ่ะกึ่มกึมมาหน่อยนะ สุด
เดี๋ยววันหลังเราเมาแล้วเรามาสองอย่างนะครับสองอย่างนะผมการันตีนะสองอย่างนี้อร่อยนะครับ บักกุเต๋กับกระเพาะปลา ปกติถ้ากินติ่มซำใช่ไหมรู้จักอย่างเดียวฮะขนมจีบ
ๆอ่า
ทำไมกินที่ภูเก็ตไม่อร่อยอย่างเงี้ยลุยเลยยกเว้นตากล้องนะกินไม่ได้นะอันนี้น้ำจิ้มแบบภูเก็ต น้ำจิ้มทางใต้ ขอ test หน่อย น้ำจิ้มทางใต้จะออกหวานนะฮะมีเผ็ดนิดๆเต้าหู้เต้าหู้
เขาจะหนีเต้าหู้ไงพี่
ผมลูกคนจีนนะผมลูกคนจีนนะผมใช้ตะเกียบเป็นนะดูนะ
เฮ้ย
อุ้ยผมลูกคนจีนนะ กินข้าวต้มพี่ก็ใช้ตะเกียบ อันนี้ฮะเก๋า อร่อย ของทอดครับฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอดอันนี้ถุงทองจิ้มอะไรครับอ๋อเนี่ยโอเค เกือบเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วนะฮะของทอดต้องใช้นิ้วใช้มือ อันนี้ถุงทองเวลากินของทอดผมกลัวอยู่อย่างกลัวกัดไปแล้วร้อนแต่ไม่ร้อนก็ไม่กินมนุษย์เรามันแปลกนี่แหละ
อันนี้คือร้อนใช่ไหม
อันนี้ครับน่าทานนะซาลาเปาทอดนะครับ
ร้อน
รอสักครู่ฮะรอสักครู่ โอ้ซาลาเปาลาวานะครับถ้ากัดไปครั้งแรกนี่ชิบหายเลย ไส้ไม่ร้อนร้อนข้างนอก เดี๋ยวดู มี LINE MAN กับโรบินฮูดนะฮะร้านนี้แต่ผมไม่แนะนำนะอาหารนะต้องเสร็จแล้วกินเลยต้องนั่งโต๊ะต้องสั่งแล้วกินเลยต้องคุยกับแม่ค้าต้องออกมาสัมผัสโลกไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในห้อง สวัสดีครับพี่โบร้านนี้มีความเป็นมายังไงครับ
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีสูตรของทางญาติอะค่ะแต่ว่าร้านเนี้ยจะมีความพิเศษก็คือว่าทางเราอะค่ะมีแผงหมูเป็นของตัวเองพวกวัตถุดิบต่างๆอย่างเงี้ยก็จะสดใหม่แล้วก็เลือกชิ้นส่วนของหมูที่แบบว่าอร่อยเอามาให้ลูกค้า
เคล็ดลับความอร่อยก็คือวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเคล็ดลับความอร่อยของอาหารทุกอย่างอยู่แล้วนะอาหารนะถ้าวัตถุดิบดีปรุงหน่อยเดียวก็อร่อยอร่อยทุกอย่างปกติผมไม่ชอบกินติ่มซำ
วัตถุดิบที่ร้านใช่ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนทานน้อยเวลาสั่งติ่มซำมันจะแบบเยอะแล้วมันดูอิ่มอะฮะไม่ค่อยชอบทานแต่วันนี้
ใช่
ยอมรับเลยว่า อร่อยหมดไอเนี่ยบักกุเตก็อร่อย
ค่ะ ค่ะ
ชอบเป็นพิเศษก็กระเพาะปลาสั่งกลับบ้านไป3ถุงซาลาเปาลาวาเนี่ย
ใช่
เด็ดแล้วก็ทุกอย่างอร่อยหมดเอาเป็นว่าผมสรุปให้แล้วกันถ้าคุณเป็นคนชอบกินติ่มซำแล้วอยู่แถวนี้นะแวะมากินแต่ถ้าคุณชอบกินติ่มซำแล้วไม่อยู่แถวนี้คุณก็ต้องนั่งรถมากิน
ค่ะ
มาลองชิมดูผมว่าอร่อย
ก็อยากให้มาลองทานนะคะติ่มซำทางใต้ไม่ต้องนั่งรถไปถึงภูเก็ตนะคะมาทานที่ร้านก็เหมือนได้ไปที่ภูเก็ตแล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
กองสลากพลัสถูกกว่า ซื้อง่าย โอนไว จ่ายเต็มโหลดเลย